สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พามาดูบรรยากาศยามเย็น ริมคลองแสนแสบนะครับผม สวยไหมครับว่ามีเรือมาเพื่อนๆมาดูเรือครับดูเรือ ดูเรือนะครับผมไปแล้วว้าว สวยไหมครับผมเพื่อนๆมาดูดอกไม้ริมคลองนะครับ คลื่นน้ำ กระทบกับแสงไฟนะครับสวยไหมครับเพื่อนๆ เดินดูดอกไม้ริมคลองครับผม สวยไหมครับเพื่อนๆสวยไหมครับ ว้าวแสงสุดยอดเลยครับผม นะครับเพื่อนๆพอมี แสงกระทบน้ำจะสวยมากเลยครับ พอค่ำมาหน่อยจะมีแสงนะครับผม ทำให้ดูสวย ขึ้นเป็นอีกมิติหนึ่งนะครับ ดอกไม้สวยมากครับผม แสงก็สวยนะครับเพื่อนๆ ดอกไม้ริมคลองครับผม สวยไหมครับเพื่อนๆ อ้าวหันมาดูข้างหลังอีกทีนึงเอาแพนกล้องไปนะครับผม แพนกล้องนะครับ สวยไหมครับผม สะพานนะครับ สะพานพระรามเก้าครับผม ไม่ใช่สะพานพระรามเก้าคือถนนพระรามเก้าขอขออภัยนะครับ เดินต่อครับผมเดินต่อนะครับ อันนี้เป็นเส้นทางคนสัญจรนะครับแล้วก็ คนที่ออกกำลังกายนะครับใช้ใช้เส้นทางตรงนี้รอบคลองนะครับผม เอาให้ดูบรรยากาศ ช้าๆหน่อยนะครับผม สวยไหมครับเพื่อนๆขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับผม